สวัสดีครับกับผมนายสุดีนนครศรีเป็นประธานองค์กรนักศึกษากศนตำบลคลองยาง และวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปพบกับ แหล่งเรียนรู้ในชุมชนตำบลคลองยางว่ามีอะไรบ้างตามผมมาเลยครับ และวันนี้นะครับผมอยู่ที่สะพานเดินศึกษาระบบนิเวศป่าชายเลนบ้านคลองยางนะครับตั้งอยู่ที่หมู่สองตำบลคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ การเดินทางนะครับห่างเดินทางโดยยานพาหนะครับห่างจากตัวเมืองกระบี่ หกสิบสอง กิโลเมตรนะครับ นะครับผมอยู่ที่แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงบ้านต้นทางนะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านต้นทางตำบลคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่ระยะเดินทางนะครับห่างจากตัวเมือง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับ และตอนนี้นะครับผมอยู่กับ ผู้ใหญ่บัตรปาไหนนะครับ อ่าซึ่งท่านเป็น ผู้ดูแลที่แห่งนี้นะครับ และจะให้จะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะครับเชิญครับ
โอ้ครับ สวัสดีครับ ผมในฐานะก็เป็นประธานกลุ่มเศรษฐกิจพอเพียงบ้านต้นทางนะครับ ก็เป็นโครงการพระราชดำริที่ทางสมเด็จพระเทพได้ทรงตั้งขึ้นมานะครับ ก็เป็นโครงการที่อยู่ในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ก็มีในเรื่องของการปลูกผัก แล้วก็ เพาะเห็ดนางฟ้า แล้วก็ทำก้อนเชื้อเห็ด แล้วก็ มี เพาะถั่วงอกนะครับ ที่เราก็ได้ สร้างสมมาก็เป็นระยะเวลาประมาณ สี่ ปีนะครับ ก็ผลตอบแทนที่ได้รับก็ถือว่าเป็นเรื่องของ การเรียกว่าการดูแลตัวเองในเรื่องของ เศรษฐกิจในเรื่องของความเป็นอยู่นะครับทำให้เราสามารถที่จะดำรงอยู่ได้แม้ว่าผลกระทบใดๆที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระยะเวลาเรื่องของ โควิดที่เราพบกันนะตอนนี้ในเรื่องของเศรษฐกิจที่เรามาเป็นตัวซ้อนอีกทีหนึ่งหลังจากโควิดนะครับ แต่ในกลุ่มของเราเองก็เราสามารถที่จะทำงาน สามารถที่จะมีรายได้นะครับ แม้ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เล็กน้อย แต่สามารถที่จะจุนเจือครอบครัวได้ ครอบครัวได้นะครับ
ดีครับและตอนนี้ผมอยู่ที่วังโคกสูงโฮมสเตย์นะครับ ตั้งอยู่ที่หมู่ที่สาม บ้านโคกยูงครับตำบลคลองยางอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่นะครับ ห่างจากตัวเมืองกระบี่นะครับ หกสิบ กิโลเม ตรนะครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่กับอาจารย์เจือนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่แห่งนี้นะครับ และจะให้จะมาให้ความรู้เราในวันนี้นะครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับลูกๆนะครับ ที่ซึ่งหลายคนมาวันนี้นะครับกับลูก หมายว่าอยากความรู้ว่าสร้างสวนนี้มาได้ยังไง
ครับผม
นะครับ ก็เนื่องจากในปี สี่สิบเจ็ดครูได้ป่วยเป็นมะเร็งแล้วก็เป็นมะเร็งที่ค่อนข้างจะ จะค่อนข้างรุนแรงแล้วก็มันอยู่ในขั้นสุดท้ายด้วย แล้วก็มีทางเดียวคือเราต้องมาดูแลตัวเอง แต่การดูแลตัวเองนั้นเราต้องเอ่อทำยังไงก็ได้ คุณหมอบอกว่าให้เราใช้ชีวิตแล้วก็ปลอดสารพิษ ก็มาดูแล้วปรากฏว่าในตลาดไม่มีอาหารที่ปลอดสารพิษให้เราทานได้ มีทางเดียวก็คือเราต้องมาทำเองปลูกเองอะไรต่างๆเองนะครับ แล้วก็ณที่อย่างนี้ณที่ประมาณสี่ไร่ ก็ทำทุกอย่างไม่ว่าจะปลูกผักผลไม้พืชนะครับ โดยเฉพาะเน้นมีสมุนไพรอยู่ประมาณเกือบจะเจ็ดสิบชนิดนะครับ ที่เพื่อดูแลสุขภาพด้วย แล้วก็ปรากฏว่าจากปี สี่สิบเจ็ดจนปัจจุบันนี้ซึ่งหมอการันตีว่าเราจะเราจะมีเก่งยังไงเราจะ มีชีวิตได้ไม่เกินสามปี ปัจจุบันจนถึงนี้ครูจะเข้าปีที่สิบแปดแล้ว ซึ่งก็จากผลงานที่ครูทำตรงนี้นะ แล้วก็เลยทำให้ครูอาจารย์ครูครูอาจารย์แพทย์ต่างๆ ก็มาศึกษาดูงานแล้วก็ได้มาถามครูว่าใช้ชีวิตยังไงก็ครูจะได้เล่าให้ฟังแล้วก็ผลงาน สามารถที่ทำให้ครูในกศนนะครับใช้ผลงานนี้ ได้สามารถเอาผลงานครูไปศึกษาทาง ไปดูงานที่ประเทศญี่ปุ่นก็ให้ดูงานถึงสามคนด้วยกันนะครับ ก็ถือว่ายังไงเดี๋ยวลูกๆก็สามารถที่จะดูได้ในนี้แล้วก็สามารถที่จะสอบถามได้ว่า สมุนไพรอะไรดูแลยังไงนะครับ หรือว่าผักนี้ปลูกยังไงใช้ปุ๋ยที่นี่ปุ๋ยผลิตเองด้วย ใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับ แล้วก็เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยน้ำต่างๆนี่แหละ แล้วก็ จนจึงตอบโจทย์ได้ว่าถ้าเราร่างกายเราปลอดสารพิษเราจะสามารถมีชีวิตที่ยืนยาวอยู่ได้ ครับ